ครับวันนี้เราก็จะมาโปรโมทช่อง แซวไก่ทีวีกันนะ ช่องนี้เขาก็จะทำเกี่ยวกับ สอนโหลด จี ที เอ ฮะ แล้วก็แจกมอด แล้วก็โปรโมทช่องนะ แล้วก็สอนปั๊ม แล้วก็รวมคลิปฮา Free Fire มีมากมายครับ แล้วก็แจกมด ช่องเขาก็ดีนะครับ ถ้างั้นผมขอ จบคลิปลงเท่านี้ อย่าลืมไปติดตามช่อง แซวไก่ ทีวีนะครับ ไปก่อนละบ๊ายบาย